นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปอะไรนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Android นะแล้วก็ iOS นะครับว่าทำไม iOS เนี่ยมันถึงเล่น จี ที เอ SAMP ไม่ได้ดังนั้นผมก็จะมาพูดด้วยว่าเออมันมีแนวทางยังไงบ้างนะครับในการเล่นมันเพราะอะไรนะครับทำไมมันถึงแบบห้ามให้เราเล่นจังเลยโอเคอย่างที่หนึ่งนะครับผมทำไมนะครับ iOS ไม่ยอมให้เราเล่นได้แบบง่ายๆนะจริงๆมันจะมี สอง ข้อนะครับให้เราไปค้นหาเพิ่มเติมได้เนาะสองระบบนะครับ Android และ iOS นะครับการเปรียบเทียบในเชิงลึกเนี่ยในด้านความเสถียรนะครับผมส่วนตัวผมนะครับ ก็ความยากง่ายเนี่ยและประสบการณ์สำหรับผมเนี่ยเพื่อหาข้อมูลสรุปนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเนาะโอเคหนึ่งนะครับ iOS นะครับถึงเหมือนป้อมปราการทำไมมันถึงเหมือนป้อมปราการ อย่างแรกเลยนะครับสาเหตุที่พวกคุณนะครับไม่สามารถแค่โหลด mod เอาไปวางลงหรือว่าติดตั้งทำไมมันถึงทำไม่ได้ เพราะว่า Walled Garden มันเป็นกำแพงนะครับที่ป้องกันด้วยนะครับ มันจะมี สาม กระบวนการนะครับผมหนึ่งนะครับผมจะเป็นแอป Sandbox นะครับผมระบบผมป้องกัน iOS ของเราเอาไว้เนาะโอเคพวกแอปนะครับจะถูกขังอยู่ในกล่องพวกนี้เนาะเช่นแอป A แอป B แอป C อะไรต่างๆ มันไม่สามารถให้เราไปหยิบจับได้ตามใจชอบอะทุกคน ผลกระทบต่อ SAMP ล่ะ เออ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว mod นะครับของ SAMP นะครับจำเป็นต้องเข้าแทรกนะครับ เช่น เออเราจะลงตัวเกม จี ที เอ San ใช่ไหมเราก็ต้องไปแทรกนะครับ inject นะครับผมการทำงานของเกมนะครับอย่าง San เนี่ย แต่ Sandbox เนี่ยมันป้องกันเว้ยมันมันป้องกันไม่ให้เราไปหยิบจับไงทุกคนทำอะไรมั่วตัวมั่วตัวเนี่ยมันไม่ให้เราทำเลย อย่างที่สองนะครับระบบไฟล์ที่ถูกปิดกั้นนะบน Android นะครับเรานะครับเปิดไฟล์ Manager เช่นผมใช้ E S File Explorer หรือว่า ZArchiver ที่ผมชอบสอนอะเช่นเข้าไปที่ Android Data แต่ว่า iOS อย่างที่บอกไปมันทำไม่ได้โฟลเดอร์เหล่านี้นะครับมันจะถูกซ่อนนะครับมันถูกล็อกไว้เลยนะครับก็ สาม นะครับลายเซ็นดิจิตอลทุกแอปนะครับจะรันบน iOS ได้นะครับก็ต้องมีลายเซ็นนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ iOS นะครับต้องมีลายเซ็นนะครับที่รองรับจากแอปเท่านั้นนะครับ หากผมเอาไฟล์มาดัดแปลง mod ลายเส้นจากเดิมมันจะขาดนะทำให้ iOS เนี่ยปฏิเสธที่จะเปิดแอปทันทีนะครับ เพราะว่ามองว่ามันเป็นไฟล์อันตรายนั่นเองนะครับก็เลยไม่ให้เราเปิด แล้วก็เห็นภาพกำแพงทั้ง สาม ตัวไปแล้ว เรามาดูถ้าเราอยากเล่นว่าอยากเล่นบน iOS จริงๆ ต้องทำไงเพราะว่าบางคนมีแค่โทรศัพท์ iOS อะเนาะเออไม่มี Android อะไร ผมจะให้แนวทางไปแล้วกันเนาะแล้วก็ไปค่อยไปศึกษาดูเพิ่มเติมกันได้ มันมันไม่มีนะครับ Android Emulator เนี่ยหลายคนชอบบอกว่า Android Emulator บน iOS เนี่ยผมก็งงเหมือนกัน มันไม่ได้เสถียรสำหรับบน iOS ทั่วไปอย่างนั้น ก็ยัง jailbreak ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ส่วนประกอบเรามาดูส่วนประกอบดีกว่านะครับผมเหตุผลทางที่หนึ่งนะครับทำไมมันถึงเล่นไม่ได้อีกแล้ว ก็เป็นระบบสถาปัตยกรรม หรือว่าเป็นระบบในส่วนต่างๆ ผู้ดูแลต่างๆเนาะอ่ะหนึ่งเอาเป็นหัวข้อแล้วเราไปค่อยไปขยายไปได้เล็ก เล็กๆซูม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 เข้าไปเอาเองนะ ก็หนึ่งนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น just in time นะ เจ ไอ ที นะครับผม Compile Station นะ เพื่อให้แอปเนี่ย Android ของเรานะครับทำงานได้เร็วนะครับผม แต่นโยบายความปลอดภัยของแอปไม่ได้อนุญาตนะ นี่คือตัวบล็อกสำคัญเลยนะทุกคนลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะสองนะครับเป็นสถาปัตยกรรม kernel layer นะครับแม้ว่า iOS ของเราเนี่ยและ Android นะครับมันจะใช้ชิปมาตรฐาน เอ อาร์ เอ็ม เหมือนกันนะครับแต่ kernel เนี่ยแกนกลางสมองของระบบหรือว่าระบบปฏิบัติการของมันเนี่ยมันจำลอง kernel ของ Android บน kernel ของ iOS นั้นใช้สิทธิ์นะครับถึงฮาร์ดแวร์ซึ่ง Sandbox ของ iOS ของเราเนี่ยไม่ได้อนุญาตนะครับ สรุปแล้วนะครับผมเรายังติดปัญหาเครื่องมือการสร้าง Emulator ที่มาช่วยปัญหาเดิมนะครับผมของแอปเนี่ยก็ยังไม่ได้เหมือนกัน เรามาดูเส้นทางที่มันเป็นไปได้กันดีกว่าเนาะว่ามันมีแนวทางยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่า iOS เนี่ยมันมีกำแพงอย่าง อย่างเช่น Sandbox Code นะครับผมแล้วก็การบล็อกของ จี ไอ เอส นะครับ มันเป็นวิธีที่มันก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะศัพท์ทางเทคนิค แต่ผมจะเรียกว่าเจาะทะลุหลอกประมาณนี้แล้วกัน เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายเนาะโอเคนะครับจะเป็นหัวข้อนะให้ทุกคนไปขยายเอานะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวนะครับ คลิปนี้มันคือทำไมถึงเล่นไม่ได้อ่านะครับผมจะเป็น side loading นะครับแอบลงและการ jailbreak เจาะระบบนั่นเองหนึ่งเลยนะครับ side coding คือเราจะไปทะลุโค้ดของมันนะครับ ที่มันป้องกันเอาไว้นะครับทำให้แอปเราเนี่ยที่ดัดแปลงมี license ได้ใช้แบบว่าชั่วคราว ตัดทะลุ Sandbox และปลดล็อก file system ทำให้เราอะจัดการไฟล์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เราจะไปเจาะส่วนนั้นระบบไฟล์เพื่อให้อนุญาตได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเส้นทางที่อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับในการเล่น จี ที เอ SAMP นะครับหากพบปัญหามาที่ผมนะครับผมหากมีความสุขไปเล่น จี ที เอ SAMP ต่อซะ